เอาทิ้งขยะดีเอาไว้ทำไม ก็ไม่ลงถังมันมีเร็วแต่
สนไหมอะ
ไม่มีใครสนจริงหรอ โลกไม่เคยบ่นแม้เราทิ้งขยะไม่เป็นที่ แต่ทุกขยะที่เราทิ้งผิดที่กำลังทำร้ายธรรมชาติ สัตว์ และคนที่เรารักโดยไม่รู้ตัว ขยะพลาสติกมากกว่า 14 ล้านตัน ถูกทิ้งลงมหาสมุทรในแต่ละปี เฉลี่ยแล้วทุกๆ 1 นาที จะมีพลาสติกประมาณ 1 รถบรรทุกถูกทิ้งลงทะเล จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้สัตว์ทะเลกว่า 1,000 ชนิด ได้รับผลกระทบจากขยะพลาสติก เต่าทะเลกว่า 52% ทั่วโลก พบว่าเคยกินขยะพลาสติก หรือปลากว่า 1 ใน 3 ในตลาดโลก ถูกตรวจพบว่ามีไมโครพลาสติกในร่างกาย ทำให้ส่งผลต่อระบบร่างกายของมนุษย์ด้วยนะคะ เห็นแบบนี้แล้ว จะไม่สนจริงหรอคะ
ทิ้งเถอะถังอยู่แค่นี้เอง
การทิ้งขยะเพียงชิ้นเดียว อาจจะไม่ได้ทำให้โลกเปลี่ยนไป แต่ถ้าพวกเราทุกคนร่วมใจกันทิ้งขยะให้เป็นที่ ก็จะส่งผลดีไม่น้อยต่อสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ